สวัสดีครับ ฟาร์มเกษตรครับ วันนี้พา ทุกท่านมาเยี่ยมชมควายยามเช้านะครับ วันนี้ก็ มีลูกค้ามาซื้อหญ้าตั้งแต่เช้าครับ นี่ครับ ลูกค้ามารับหญ้าครับตอนเช้า ซื้อควาย เลี้ยงเหมือนกันครับ ช่วงนี้ปลูกหญ้าก็ เหลือจากเลี้ยงควายก็ขายนะครับ เราพาไปดู เยี่ยมชมควายด้านในครับ
เจ้านี้ก็ต้องนั่นแหละ เขาก็เอาไอ้นี่ข้าง
นี่ครับวันนี้ก็อากาศร้อนตั้งแต่เช้านะครับ 7 โมงกว่าก็ เปิดสปริงเกอร์แล้วครับ นี่ครับ ช่วงนี้อากาศร้อนครับ อาบน้ำตอนเช้าแล้วก็เปิดให้เลยครับ ปกติอาบน้ำผมจะเปิดน้ำประมาณ 10 โมงเช้านะครับ ควายผมก็จะกินหญ้าประมาณตี 5กว่าครับ ตื่นเช้ามาก็ตี 5 ตี 5กว่าก็เก็บหญ้าก้นรางทิ้งแล้วก็ ทำความสะอาดแล้วก็เสริมหญ้าให้ควายครับ นี่ครับ หญ้าตัดมาตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นครับ เราต้องตัดเผื่อไว้ตอนเช้านะครับ เพราะว่าตื่นเช้ามาตี 5กว่าผมก็ ให้หญ้าควายกินทุกวันครับ และหลังจากนี้หญ้าที่ผมให้ก็หมดแล้วครับ ก็ ต้องไปตัดให้นะครับ พอดีลูกค้ามา ซื้อหญ้าก็ไปตัดพร้อมกันครับ นี่ครับหญ้าที่เหลือก้นราง หญ้าเหลือก้นรางควาย 20 ตัวก็ประมาณนี้นะครับ ก็เหลือไม่เยอะครับ นี่ครับ จะเห็นน้ำเป็นฝอยนะครับ เป็น สปริงเกอร์เปิดให้ควายยามเช้า ช่วงนี้อากาศจะร้อนครับ ก็ได้ทำความสะอาดเรียบร้อยเนาะ นี่ครับรางน้ำ ผมจะ ถ่ายวันเว้นวันนะครับ ทำความสะอาดวันเว้นวัน นี่ครับ ควาย พ่อค้ามาให้ราคาแล้วนะครับ แต่ผมยังไม่ขาย ช่วงนี้ พ่อค้าค่อนข้างจะวิ่งครับรออีกนิดครับรอราคา ควายถ้าคัดไซส์ส่งเวียดนามส่งจีนก็จะมีอยู่10ตัวนะครับ คืออ้วนเลยครับ นี่ครับตัวที่1นี่ก็ตัว2นี่ตัว3ตัว4ครับ แล้วก็มาฝั่งนู้นอีก6ตัวครับ นะครับมา3ตัวหน้านะฮะ นี่ครับ มาตัวนี้อีก1ครับ นี่2นี่อีก3ครับ ก็เป็น7นะครับ แล้วฝั่งนู้นอีก3ก็เป็น10 10ตัวนะครับพ่อค้ามาให้36ผมยังไม่ขายนะครับ รอไปอีกสักครึ่งเดือนครับ ก็น่าจะปล่อยอยู่30ไปปลายๆเพราะว่าถ้าเราปล่อยควายช่วงนี้ ไปซื้อควายมาชุดใหม่ควายราคาแพงครับช่วงนี้ นี่ครับ จะเห็นน้ำครับเป็นฝอยละอองสวย ถ้าเป็นฝอยแบบนี้จะประหยัดน้ำครับแล้วก็ควายก็เปียกทั่ว นี่ครับ สวยครับรุ่นนี้ไปได้แล้วครับ แต่ผมรอราคา
ว่าเอา
ร้านที่สาม ที่เปิด
เมื่อวานคนแถวบ้านไปซื้อควายมาครับราคา26 27ครับตัวเล็กครับ ควายช่วงนี้ราคาแพงครับ เพราะว่าเพิ่งเปิดตลาดใหม่ได้2 อาทิตย์ครับอาทิตย์แรกนำควายเข้ามาไม่พอขายครับแพงก็ต้องเอา <coughs> พอดีชุดนี้ผม ไปซื้อควายติดเนื้อที่ ซื้อมาจากชาวบ้านนะครับ ก็เลยซื้อไม่แพงเพราะช่วงนั้นเป็นติดช่วงโควิดครับ ก็เลยได้ควายถูกพอตลาดเปิดได้2 อาทิตย์ก็ ควายแพงครับช่วงนี้ 26,000 27,000ตัวเล็กครับนิดเดียว พอดีผมซื้อมาช่วงนี้ก็ ถือว่าได้ราคาถูกครับ ซื้อช่วงถูกแล้วช่วงนี้พ่อค้ากำลังวิ่งก็จะขายได้แพงครับ ชุดนี้กำไรน่าจะดีอยู่ครับ ก็คลิปนี้ก็มาอัปเดตนะครับ ว่าควายขุนเลี้ยงได้ประมาณเกือบเดือนนะครับว่า มีความแตกต่างจากเมื่อก่อนอย่างไรครับแล้วก็พ่อค้ามาให้ราคา ก็ รอไปอีกนิดครับ จะอัปเดต ความเคลื่อนไหวนะครับให้ FC ทุกท่านได้รับทราบนะครับ ว่าพ่อค้า ช่วงไหนวิ่งดีไม่ดีนะครับ ช่วงนี้พ่อค้ามาให้ราคาก็ เลยมา อัปเดตให้ทุกท่าน ได้รับรู้นะครับว่าช่วงนี้ควายขึ้นนะครับถ้าใครไปซื้อควายจากตลาดมาช่วงนี้จะได้ควายแพงแต่ตัวเล็กนะครับ ผมก็จะปล่อยควายชุดนี้ไปก็ คาดว่าน่าจะไปซื้อควายได้มาราคาแพงครับแต่ก็ต้องคัดครับต้องเลือกเอา ชุดนี้ก็ถือว่าซื้อควายช่วงโควิดได้ถูกครับ แล้วก็ช่วงนี้จะขายก็ ช่วงราคากำลังวิ่งครับ น่าจะได้กำไรพอตัวครับชุดนี้ อยู่กับช่วงครับช่วงขึ้นช่วงลงเราก็ต้องทำใจนะครับ ก็กดไลค์กดติดตามช่องฟาร์มเกษตรด้วยนะครับสวัสดีครับ